ตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนกึ่งนิรันดร์แท้จริงที่เพิ่งเข้าร่วมกับนิกายได้ไม่ถึงเดือนแต่ตอนนี้เขากล้าบุกเข้ามาอย่างที่พักของศิษย์ตำหนักในและทำร้ายศิษย์ตำหนักในไปหลายสิบคนด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวและยังส่งผู้บ่มเพาะหลายสิบคนเหล่านั้นนอนจมลงกับพื้นด้วยคลื่นกระบี่ของเขาซึ่งมันน่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมากนี่เจ้ากินเม็ดยาเสริมความแข็งแกร่งเข้าไปอย่างนั้นหรือศิษย์ตำหนักในคนหนึ่งได้กล่าวขึ้นเพราะว่าด้วยการบ่มเพาะเพียงแค่กึ่งนิรันดร์แท้จริงแต่เขากลับแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ซึ่งด้วยความเป็นจริงแล้วความแข็งแกร่งของเขาก็คงจะไม่ถึงขั้นจัดการกับเขตแดนนิรันดร์แท้จริงได้แต่ด้วยพลังของเขาในตอนนี้ไม่เพียงแต่จะจัดการกับศิษย์ตำหนักในที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์แท้จริงแต่กลับส่งพวกเขาปลิวออกไปพร้อมๆกันภายใต้การโจมตีเดียวนี่หากว่าอีกฝ่ายไม่ได้กินยาเสริมความแข็งแกร่งเข้าไปแล้วก็มันคงจะไม่มีทางส่งพวกเขาปลิวออกไปได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวนี่เขากินเม็ดยาเสริมความแข็งแกร่งเข้าไปอย่างนั้นหรือ นี่ดูเหมือนว่าจะเป็นเช่นนี้นะ และด้วยวิธีการนี้มันก็จะสามารถอธิบายได้ว่าเขาที่อยู่ในเขตแดนกึ่งนิรันดร์แท้จริงแต่ทำไมจึงได้มีพลังต่อสู้ที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้และเมื่อผู้คนโดยรอบได้ยินคำกล่าวของศิษย์ตำหนักในก็ทำให้พวกเขาได้แต่อ้าปากค้างและทำให้พวกเขาสามารถเข้าใจได้ทันทีว่าทำไมหลินเทียนจึงได้มีพลังต่อสู้อย่างมหาศาลในระยะเวลาสั้นๆเช่นนี้ซึ่งหลังจากนั้นพวกเขาก็ต้องประหลาดใจอีกครั้งเพราะเม็ดยาสมบัติที่สามารถช่วยเสริมความแข็งแกร่งในช่วงเวลาสั้นๆได้มันมีมูลค่ามหาศาลและหาได้ยากยิ่งแต่ศิษย์ตำหนักนอกกลับสามารถมีเม็ดยาสมบัติดังกล่าวได้ หลินเทียนได้แต่มองออกไปยังศิษย์ตำหนักในพร้อมกับการแสดงออกที่ไม่แยแส ก่อนจะก้าวตรงออกไปยังคนดังกล่าวโดยที่ไม่พูดจาอะไร แล้วยกมือขึ้นชกออกไปโดยทันที คนเหล่านี้เพียงเพราะโจฮัวจุนที่คิดลงมือจะสังหารเขาแต่กลับทำไม่สำเร็จถึงกับรวมตัวกันเพื่อทำลายที่พักอาศัยของเขาเพื่อเป็นการเตือนถึงความยิ่งใหญ่ของศิษย์ตำหนักในนี่จึงทำให้เขาไม่สามารถอดกลั้นได้อีกต่อไป ผู้คนเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับเขาแต่การกระทำเช่นนี้มันก็ไม่ต่างจากการเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของคนอื่นและด้วยเรื่องนี้เขาก็ไม่ยอมถอยให้กับใครเช่นเดียวกัน ก่อนที่เขาจะเหวี่ยงหมัดออกไปด้วยพลังอันน่ากลัวราวกับอุกกาบาตที่พร้อมจะฟาดทำลายทุกอย่าง นั่นจึงทำให้ศิษย์ตำหนักในหลายสิบคนถูกส่งปลิวออกไปด้วยคลื่นกระแทกนี้พร้อมกับกากเลือดออกมา ที่ด้านนอกลานที่พักของศิษย์ตำหนักใน แม้ว่ากลุ่มศิษย์ตำหนักนอกจะหัวใจสั่นไหว และสามารถคาดเดาได้ว่าหลินเทียนได้กลืนเม็ดยาล้ำค่านั้นลงไป แต่ในเวลานี้ก็ยังทำให้พวกเขาอดตกตะลึงกับพลังต่อสู้ของหลินเทียนไม่ได้ หลินเทียนที่ก้าวเดินเข้าไปภายในพื้นที่พักของศิษย์ตำหนักในราวกับเป็นมังกรที่กำลังปลดปล่อยคลื่นพลังออกไปโดยรอบ ซึ่งในเวลานี้ก็ได้แต่ทำให้ศิษย์ตำหนักในตกตะลึง เพราะการเคลื่อนไหวของเขาแม้จะเรียบง่าย แต่ก็ดูเยือกเย็นอย่างมาก เพียงแค่เหวี่ยงหมัดออกไป ก็สามารถส่งพลังที่น่าสะพรึงกลัวออกมาได้ บุ่ม ขณะที่เขาเหวี่ยงหมัดออกไปอีกครั้ง ศิษย์ตำหนักในแต่ละคนก็ถูกส่งปลิวออกไปอีกครั้ง ซึ่งแต่ละคนก็ได้แต่กากเลือดออกมาคำใหญ่ ซึ่งศิษย์ตำหนักในที่อยู่ในขั้นต้นของเขตแดน ซึ่งศิษย์ตำหนักในหลายคนที่อยู่ขั้นต้นของเขตแดนนิรันดร์แท้จริง หลังจากที่ถูกกระแทกปลิวออกไป ก็แทบจะไม่สามารถขยับตัวได้ ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกจระเข้เบญจธาตุรวมถึงศิษย์ตำหนักในที่อยู่โดยรอบ ได้แต่หันมาออกไปยังการโจมตีของหลินเทียน ที่ส่งศิษย์ตำหนักในหลายคนปลิวออกไป และไม่สามารถลุกกลับขึ้นมาได้ นั่นจึงทำให้พวกจระเข้เบญจธาตุจัดการทุบตีฝ่ายตรงข้าม โดยไม่พูดพร่ำทำเพลง พวกเจ้าสารเลวเอ๋ย นี่พวกเจ้ากล้าดียังไง พวกเจ้ากล้าที่จะหยามเกียรติพวกเราอย่างนั้นหรือ เหล่าศิษย์ตำหนักในหลายคนได้แต่ส่งเสียงกรีดร้องออกมาอย่างน่าสังเวช หลังจากที่ถูกหลินเทียนเตะส่งออกไปทางพวกจระเข้เบญจธาตุ โดยที่พวกเขาเองก็ไม่สามารถต่อต้านการโจมตีของพวกจระเข้เบญจธาตุได้แม้แต่น้อย นั่นจึงทำให้ความเจ็บปวดที่พวกเขาได้รับไม่สามารถอธิบายได้ นั่นจึงทำให้หลินเทียนก้าวตรงไปยังศิษย์ตำหนักในพร้อมกับปล่อยหมัดออกไปอีกครั้ง และด้วยเขตวิชาเบญจสนิสถานฟ้าที่ประสานพลังลงไปในหมัดของเขา จึงทำให้ศิษย์ตำหนักในจำนวนมาก ต่อให้รวมพลังกันก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา พร้อมกันนั้นพวกเขาแต่ละคนยังถูกส่งปลิวออกไปไกล อย่าได้ดูแคลนมัน เพราะตอนนี้มันได้กลืนเม็ดยาเสริมพลังลงไป ถือว่าไม่ได้อยู่ในเขตแดนกึ่งนิรันดร์แท้จริงแล้ว รวมพลังกำลาบมันซะ ใช้วิชาเทพ เหล่าศิษย์ตำหนักในหลายคนได้ตะโกนขึ้น ก่อนที่กลิ่นอายนิรันดร์แท้จริงของพวกเขาจะประสานรวมเข้ากับสัจธรรมนิรันดร์และกดทับออกไปทางหลินเทียน โดยพลังที่น่าเกรงขามเป็นอย่างมาก ซึ่งการแสดงออกหลินเทียนก็ยังคงเฉยเมย พร้อมกับสังเวยผนึกสิวิถี และทักษะการสรรสร้างสวรรค์ออกมาเพื่อตั้งรับเอาไว้ และในชั่วพริบตานั้น พลังของทั้งสองฝ่ายก็ปะทะเข้าใส่กันโดยตรง ก่อนจะปรากฏเป็นคลื่นพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่ถูกปลดปล่อยออกไปโดยรอบ นั่นจึงทำให้พื้นที่แห่งนี้ถึงกับพื้นดินทรุดตัวลง เกิดเป็นรอยแยกใยแมงมุมขนาดใหญ่ที่แพร่กระจายออกไปทุกทิศทาง นั่นจึงทำให้บ้านพักและห้องโถงของศิษย์ตำหนักในบางส่วนในบริเวณนี้ถูกทำลายไปภายใต้แรงปะทะที่แข็งแกร่งนี้ ฟุบฟุบฟุบ เลือดได้สาดกระจายออกไปทั่วพื้นที่ หลังจากที่ศิษย์ตำหนักในแต่ละคนต่างก็ถูกส่งปลิวออกไปไกล หลังจากที่ไม่สามารถต้านทานผนึกสีวิถี และเขตวิชาการสรรสร้างสวรรค์ของหลินเทียนได้ นี่เป็นพลังต่อสู้ของเขาอย่างนั้นหรือ นี่เขากินยาเสริมพลังเข้าไป ถึงขั้นแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้เลยงั้นหรือ หลายๆคนในที่แห่งนี้ถึงกับสั่นสะท้าน ในเวลานี้พลันมีเสียงหนึ่งอันเย็นเยือกพลันดังขึ้น ด้านนอกบริเวณที่พักของศิษย์ตำหนักใน มีคนกลุ่มหนึ่งกำลังเดินมา ซึ่งนำมาโดยชายชุดม่วง ที่มีใบหน้าเย็นชาเหมือนกับคมกระบี่ นี่เป็นบุคคลที่ทรงพลังมาก และมีกลิ่นอายที่เข้มข้น พร้อมกับตามมาด้วยผู้คนอีกมากมาย ซึ่งแต่ละคนก็ล้วนแต่แข็งแกร่งเช่นเดียวกัน นี่เขาต้วนชิงเชียน ศิษย์ตำหนักในอันดับหนึ่ง สุดยอดอัจฉริยะขั้นสูง ที่อยู่ขั้นปลายของเขตแดนนิรันดร์แท้จริง ซึ่งเขาจะได้กลายเป็นศิษย์แก่นแท้ในไม่ช้า ไม่เพียงแค่นั้น ยังมีคนกล่าวว่า เหมือนผู้อาวุโสระดับนิรันดร์ทองคำของนิกายแห่งนี้จะเป็นลุงของเขา ซึ่งแม้แต่ศิษย์แก่นแท้บางคน เมื่อพบเห็นเขา ก็ยังต้องปฏิบัติต่อเขาอย่างสุภาพ ที่ด้านนอกบริเวณที่พักของศิษย์ตำหนักใน ผู้ฝึกตนบางคนได้ส่งเสียงสนทนาขึ้น พร้อมกับมองไปทางต้วนชิงเชียน ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวั่นเกรงและหวาดกลัว พี่ใหญ่ต้วน พี่ใหญ่ต้วน ในที่สุดท่านก็กลับมา เพราะก่อนหน้านี้ที่ท่านพาพวกเราไปให้บทเรียนแก่เขา เขากลับไม่สำนึก ท่านช่วยกำราบมันด้วย ซึ่งตอนนี้อีกฝ่ายกลับแสดงท่าทีก้าวร้าวขึ้นเป็นอย่างมาก แถมยังกล้าบุกเข้ามาถึงที่พักของศิษย์ตำหนักในโดยตรง และดูเหมือนว่าเขาจะกลืนเม็ดยาเสริมความแข็งแกร่งเข้าไปด้วย พี่ใหญ่ต้วนจัดการกำราบมันและลงโทษมันอย่างสาสม ในพื้นที่ศิษย์ตำหนักในแห่งนี้ ศิษย์ตำหนักในทั้งหลายล้วนแต่ให้ความเคารพอีกฝ่ายอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ต้วนชิงเชียนได้แต่มองออกไปอย่างเฉยเมย ก่อนจะกวาดตามมองออกไปยังศิษย์ตำหนักในโดยรอบที่ถูกหลินเทียนจัดการ จากนั้นเขาจึงได้จ้องมองออกไปทางหลินเทียน พร้อมกับท่าทีที่ไม่ได้เปลี่ยนไปมากนัก ซึ่งเขายังแสดงออกถึงท่าทางเฉยเมย มันเป็นรูปลักษณ์ที่ไม่แยแส ซึ่งเห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายไม่ได้มองหลินเทียนอยู่ในสายตาแม้แต่น้อย แม้ว่าหลินเทียนจะสามารถจัดการกับศิษย์ตำหนักในได้จำนวนมาก แต่ในสายตาของเขากลับมองหลินเทียนเป็นเหมือนตัวตุ่น ที่นิกายชั้นในแห่งนี้ได้รับการดูแลจากข้า แต่เจ้ากลับกล้าทำร้ายศิษย์ชั้นในอย่างนั้นหรือ ที่ข้าเตือนเจ้าไปก่อนหน้านี้ เจ้ากลับไม่ยอมปรับตัว น่าเสียดายที่เจ้าดูเหมือนจะเหิมเกริมขึ้นกว่าเก่า แถมยังกล้าบุกเข้ามาที่นี่โดยตรง แถมยังกล้าลงมือทำร้ายศิษย์ตำหนักใน เจ้าเคยคิดหรือไม่ว่าเจ้ามีโทษเช่นไรที่กล้ากระทำการเช่นนี้ และเมื่อเขาหันมาออกไปทางหลินเทียนขณะกล่าว ท่าทีของเขาก็ไม่ได้ดูหยิ่งยโส แต่ท่าทีที่เขาแสดงออกมาในตอนนี้นั้น เป็นเหมือนกับจักรพรรดิที่มองลงมายังสามัญชนราวกับว่าความคิดเดียวของเขาก็สามารถจัดการทุกอย่างเกี่ยวกับหลินเทียนได้ ไอ้สารเลว เจ้ามีสิทธิ์อะไรจึงได้พาคนไปทำลายที่พักอาศัยของเรานี่เจ้าคิดว่าพวกเราสามารถรังแกได้ง่ายขนาดนั้นเลยงั้นหรือจระเข้เบญจธาตุได้กล่าวสาปแช่งออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาเป็นอย่างมาก ย่าย่าไอ้เวรเสี่ยวไทซูก็ได้กล่าวเสียงตามออกไปเช่นเดียวกัน นั่นก็ยังรวมไปถึงอันซุยซุยที่ปากตะโกนด่าออกไปเช่นเดียวกัน ที่ด้านนอกเขตที่พักอาศัยของศิษย์ตำหนักในศิษย์ตำหนักนอก ต่างก็พากันมองออกไปทางจระเข้เบญจธาตุซึ่งแต่ละคนก็ได้แต่ใจสั่นสะท้าน หลังจากที่พวกเขาแต่ละคนได้ยินสิ่งที่พวกจระเข้เบญจธาตุกล่าวสาปแช่งอีกฝ่าย ดื้อด้านจริงๆ กล้าดียังไงจึงได้พูดกับพี่ใหญ่เช่นนี้ล้นหาที่ตาย ที่ด้านหลังของต้วนชิงเซียน กลุ่มศิษย์ตำหนักในได้แต่ส่ายศีรษะและหัวเราะออกมาอย่างเย็นชา คนเหล่านี้ล้วนแต่แข็งแกร่งและอยู่ขั้นกลางของเขตแดนนิรันดร์แท้จริง ซึ่งการแสดงออกบนใบหน้าของต้วนชิงเซียนไม่ได้เปลี่ยนไปมากนัก แต่ดวงตาของเขากลับเย็นชาลงอย่างเห็นได้ชัด พร้อมกับจิตสังหารที่ไม่ได้เก็บซ่อนเอาไว้อีกต่อไป ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะอีกฝ่ายบุกมาอย่างที่พักของศิษย์ตำหนักในแห่งนี้ ซึ่งพวกมันทั้งหมดล้วนแต่ต้องตาย และก่อนที่พวกมันจะตาย ก็ให้พวกมันได้ใช้ปากได้อย่างเต็มที่ อีกฝ่ายได้กล่าวออกมาอย่างเฉยเมย ซึ่งการแสดงออกของหลินเทียนก็เย็นชา และไม่ได้กล่าวอะไรออกมา ก่อนที่เขาจะทำการพุ่งตรงออกไป และเปิดใช้เขตแดนของทักษะเป็นจอัศนีสถานฟ้าถึงขีดสุด จึงทำให้เขาเคลื่อนตัวหายไปราวกับสายฟ้า ก่อนจะทำให้เขาปรากฏตัวขึ้นทันทีตรงหน้าของฝ่ายตรงข้าม นี่เขาคิดจะจัดการกับต้วนชิงเซียนอย่างนั้นหรือ ต้วนชิงเซียนนั้นอยู่ขั้นปลายของเขตแดนนิรันดร์แท้จริง แม้ว่าอีกฝ่ายจะกลืนเม็ดยาเสริมความแข็งแกร่งเข้าไป ก็คงจะไม่สามารถเทียบกับขั้นปลายของเขตแดนนิรันดร์แท้จริงได้หรอกนะ เมื่อเห็นว่าหลินเทียนพุ่งตรงออกไปยังต้วนชิงเซียน ที่ด้านนอกเขตที่พักอาศัยของศิษย์ตำหนักใน กลุ่มผู้คนโดยรอบก็ได้แต่ส่ายศีรษะยังช่วยไม่ได้ ต้วนชิงเซียนที่เห็นหลินเทียนปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของเขา สีหน้าของเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนไปแม้แต่น้อย และยังคงเฉยเมยและเย็นชาเช่นเดิม ศิษย์ตำหนักนอก เขตแดนกึ่งนิรันดร์แท้จริง กล้าโจมตีเข้าใส่ข้าโดยตรงอย่างนั้นหรือ เจ้าเป็นคนแรกที่มีความกล้าหาญและโง่เขลาเช่นนี้ ตวนชิงเซียนไม่ได้ขยับตัวแม้แต่น้อย และรอรับการโจมตีของหลินเทียน ขณะที่เขาก็ยังไม่เห็นหลินเทียนอยู่ในสายตาเช่นเคย ที่ด้านหลังของเขา กลุ่มศิษย์ตำหนักในคนอื่นๆ ได้แต่กล่าวเย้ยหยันออกมา ไม่ต่างกับเอาไข่ไปกระทบหิน คนเหล่านี้ล้วนแต่กล่าวประชดประชันออกมา ซึ่งความเร็วของหลินเทียนในตอนนี้ก็รวดเร็วเป็นอย่างมาก พร้อมกับการแสดงออกที่ยังคงเย็นชา ซึ่งเขาไม่ได้สนใจเกี่ยวกับคำพูดของต้วนชิงเซียนและคนอื่นๆแม้แต่น้อย และในชั่วพริบตานี้ เขาก็ก้าวข้ามมาอยู่ตรงหน้าของอีกฝ่ายแล้ว ซึ่งในเวลานี้เขาได้ส่งความคิดออกไป ก่อนจะสังเวยดาบหักออกมา ซึ่งมันเองก็ได้ปลดปล่อยกลิ่นอายของนิรันดร์ทองคำจางๆออกมา พร้อมกับคลื่นพลังมหาศาลที่ค่อยๆแผ่ขยายออกไป สีหน้าที่เฉยเมยของต้วนชิงเซียนได้หายไปในทันที ก่อนที่ร่างของเขาจะสั่นสะท้าน และรู้สึกประหลาดใจกับดาบหักสีดำที่อยู่ในมือของหลินเทียน เสียงคำรามของดาบหักผนังขึ้น ก่อนจะขัดจังหวะคำพูดของอีกฝ่ายในชั่วพริบตา หลินเทียนได้ถือดาบหักสีดำเอาไว้ พร้อมกับพลังต่อสู้ที่ถูกเสริมขึ้นสิบเท่า ก่อนที่เขาจะทำการฟาดฟันคลื่นดาบนั้นออกไปอย่างไม่ปราณีทางต้วนชิงเซียน ก่อนที่คลื่นดาบนั้นจะแทงทะลวงออกไปทางอีกฝ่ายด้วยความเร็วที่สูงมาก ฟุบ เลือดสีแดงได้สาดกระเซ็นไปทั่วพื้นที่ ซึ่งทำให้ต้วนชิงเซียนถูกส่งปลิวออกไป พร้อมกับร่างกายที่ถูกปกคลุมไปด้วยรอยแตกร้าวที่เกิดขึ้นจากการฟาดฟันของคลื่นดาบนั้น และในตอนนี้ผู้คนภายในที่แห่งนี้ก็ได้แต่พากันมีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง และในเวลาเดียวกันนี้ที่ด้านนอกที่พักอาศัยของศิษย์ตำหนักใน ศิษย์ตำหนักนอกทั้งหลายที่มายังที่แห่งนี้ ต่างก็พากันมีท่าทีเปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน หลินเทียนได้ทำการฟาดฟันออกไปทางต้วนชิงเซียนที่เป็นศิษย์อันดับหนึ่งของศิษย์ตำหนักใน ณนั่น อาวุธระดับนิรันดร์ทองคำอย่างนั้นหรือ ใครบางคนได้จ้องมองออกไปยังดาบหักสีดำในมือของหลินเทียน พร้อมกับท่าทีที่สั่นสะท้านอย่างช่วยไม่ได้ และก็ได้แต่จ้องมองออกไปด้วยความไม่อยากเชื่อ จากนั้นคนอื่นๆอีกหลายคน หลังจากที่เห็นดาบหักในมือของหลินเทียน ก็ได้แต่มีสีหน้าที่เปลี่ยนไป เพราะว่ากลิ่นอายของนิรันดร์ทองคำนั้นได้ถูกปลดปล่อยออกมาจากอาวุธนั่นจริงๆ ถึงแม้อาวุธนี้จะได้รับความเสียหาย แต่พลังที่มันปลดปล่อยออกมา ก็เพียงพอที่จะต่อต้านกับอาวุธทุกอย่างที่อยู่ภายใต้เขตแดนนิรันดร์ทองคำ นี่ต่อให้เป็นเขตแดนนิรันดร์ทองคำก็ยังไม่สามารถครอบครองอาวุธระดับนิรันดร์ทองคำเช่นนี้ได้ แต่เขาที่อยู่ในเขตแดนกึ่งนิรันดร์แท้จริงกลับสามารถ นี่จึงทำให้ผู้บ่มเพาะคนอื่นๆได้แต่สั่นสะท้านหลังจากที่มองออกไปยังดาบหักของหลินเทียน